สวัสดีครับ พบกับบ่าวยอดอีกแล้วนะครับ ใส่เบ็ดอีกแล้วครับผม ช่วงนี้ใส่เบ็ดอย่างเดียวครับผม ได้เหยื่อใหม่มาครับผมพี่น้องครับ พู้นครับ หมายครับ นาเจ้าของครับ นาหนองครับ นาหนองมื้อนี้ครับ เบิ่งเหยื่อเลยครับผม นะครับ นี่ครับ หมายเฮาครับผม นี่ก็อากาศแจ่มครับผมพี่น้องครับ โชว์เหยื่อครับ โชว์เหยื่อเบ็ดมื้อนี้ 60 หลังคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับผม เหยื่อเขียดเหลือ นี่ครับผม มื้อนี้ เหยื่อกะปูครับ ได้เหยื่อกะปูมา ใส่ลอบเหยื่อกะปูครับผม ครับผม นี่ครับผม นาดำนะ ใส่นาดำครับผม กำลังงามเลยครับผม ไปครับผม ใส่แต่เว็นนะครับผมมื้อนี้ เหยื่อกะปูครับผมกับเหยื่อเขียด ติดตามเลยครับผม หมานบ่หมาน ครับพี่น้อง เหยื่อกะปูเฮาเสียบข้างๆครับ นี่ครับผม ปล่อยเลยครับผม ใส่มัน สูตรไผสูตรมันนะครับ <laughs> มีหลายสูตรนะครับ ใส่เหยื่อนี่ ระวังที่มันใส่หญ้ามันเห็นบ่ครับ กอใบไม้เลยเด้ โอ้ บ่าวยอดนี่สิให้มัน จุ่มน้ำจักหน่อยครับผม นี่ครับผม มันดิ้น ไปครับ นี่ น้ำงาม ปลาค่อตัวใหญ่ครับ เหยื่อเขียดเฮาสิเกาะขากันครับพี่น้อง โอ้ ปล่อยมันลงเลยครับ เขียด โอ้ กินไปเก็บ เรียบร้อยครับ เหยื่อเขียดเฮา บรรยากาศตอนแลงครับผม นี่ครับผม เหยื่อเขียดกับเหยื่อกะปูครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับผม หมายเด็ดเลยครับมื้อนี้ครับ หมายลับ ดึกแล้วครับ ยามเบ็ดครับ ไป ลุ้นหลังแรกกันเลยครับพี่น้องครับ โอ้ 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 หลังแรกก็เอาเลยครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย หลังแรกก็หมานเลย ขึ้นมาแล้วครับ ไซส์แรกสวยๆ นะครับ ปลดกันครับ เสร็จแล้วครับ ดูผลงานเฮามื้อนี้ ยามแลงครับ หลังนี้หลุดครับผม เอาขึ้นมาปั๊บหลุดทันทีครับ หลังสุดท้าย ตัวเดียวครับพี่น้อง ตอนแลง <laughs> รอลุ้นมื้อเช้าอีกทีหนึ่ง สิเป็นจั่งใด เหยื่อกะปูเฮา ครับผม พ้อกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ยามเบ็ดตอนเช้าครับ ตี 5 ครับผม บ่ทันแจ้งปานใดครับผม ครับผม พู้นครับ ปลายทางครับผม ลุ้นนำกันครับตอนเช้าครับ เงียบครับพี่น้องครับ โอ้ บ่ถืกเลย โอ้ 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 จม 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 จมครับ มาแล้วพี่น้อง อ๋อ ตัวแรก โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้ครับพี่น้อง จวดอีกแล้วครับผม โอ้ กินเลิกสมพอยังอยู่ ปลดก่อนครับพี่น้อง ปลดก่อน ใส่งามๆ ครับ ใส่ไข่ไก่หน่อยครับ ไปเรื่อยๆ แล้วครับพี่น้องครับ อ๋อ ช่อนป๊อกมาแล้วครับ ช่อนป๊อก โอ้ เนาะ ช่อนป๊อกครับพี่น้อง ช่อนป๊อก โอ้ย ตัวส่ำนี้กินเขียด เรียบร้อยครับผม ปลดครับ แจ้งแล้วครับพี่น้องครับ เช้าแล้ว 6 โมงเช้าครับผม อีก 10 หลังครับผม ไป ลุ้นๆ ครับผม โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืก พลาด พลาด เออ นั่น นี่ปูเรือครับ ไป ลุ้นต่อไปครับ โอ้ พี่น้องได้ยินเสียงหลังครับพี่น้อง จมมาถือขึ้นนิ่งเลยพี่น้อง จมจม โอ้ ที่ไหนได้ครับพี่น้อง ปะโถ ปะโถ บักใหญ่เพิ่นอยู่นี่พี่น้อง ต้มอีกแล้วพี่น้อง ต้มอีกแล้ว มันๆ จวดๆ ครับผม สองไซส์นี่ลุ้นด้วยกันเลยครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ลุ้นนี้ครับผม อีก 10 หลังสุดท้ายครับ พี่น้องครับ บ่าวยอดก็เหลียวหาเบ็ดอยู่ เบ็ดอยู่ไส เห็นแต่กอข้าวหมุนอ้อเยาะอยู่ เบิ่งดิพี่น้อง หาเบ็ดบ่พ้อ เหลียวเบิ่งคักๆ ที่ไหนได้เบิ่ง พู้น สีกีเดอยู่ครับผม เสียบกีเดอยู่ในคันนา โอ้ย อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พู้น กอข้าวจุ่มไว้อยู่ในหางเบ็ดครับ เบิ่งเด้อ อยู่บ่เด้อพี่น้อง กี่อยู่ เบิ่งพี่น้อง ลุ้นเบิ่งอยู่บ่ เอ้ย ลงไปหน้า โอ้ อยู่ อยู่ พี่น้อง อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ กอข้าวขึ้นมาเลยครับ กอข้าวเจ้าของ โอ้ หน้าเจ้าของครับผม หน้าดำ นี่ ว่าได้สิบ่อยู่ เอาเข้าไปดำใหม่ครับผม โอ้ ได้บักไซโลครับผม เป็นถอนเบ็ด เดี๋ยวเข้าไปดำเหมือนกันครับ เป็นพี่น้อง โอ้ย จนถอนเบ็ด อื้อหือ เกิดขี้ตมมาเลย เอ้า โอ้ สมพอยังถอน ถืกคางครับพี่น้อง บ่ถืกปาก นี่เบ็ดครับ นี่สวบบ่ถืกปาก สวบสุกเหงือก <laughs> สมพอยังแฮงหลายถอนเบ็ดได้ พี่น้อง ถืกทั้งข้าง <laughs> บ่ถืกปาก ครับผม ปลดกันครับ โอ้ ลุ้นจนแจ้งเลยพี่น้อง สี่หลังสุดท้ายครับ ลุ้นเบิ่งว่าสิมีเพิ่มอีกบ่ครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดคือเก่า เพิ่มเติมคือหมาน โอ้ พี่น้อง คือจมงอมอยู่จังซี่ อยู่บ่ เบ็ดจมเด้อ บ่อยู่พี่น้อง อันนี้ก็ โอ้ ตายพี่น้อง ตาย เรียบร้อยครับ ตายครับ ตาย เดี๋ยวค่อยมาปลดครับ กินก็บ่ถืก บ่ดิ้น บ่หยัง ตายครับ สองหลังสุดท้ายครับ เป็นไง เป็นไง โอ้ย พี่น้อง อยู่บ่ อยู่บ่ อีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง เพิ่งเบ็ด เพิ่งเบ็ด ตัวนี้ น่าอายเด้อ น่าสิทำ ต้องเฮ็ดดีๆ ครับ โอ้ ถือว่าอยู่นี่ เดี๋ยวรูป โอ้ อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ อยู่ หาเข้าปลาครับ เรียบร้อยครับ เอ้ย หมานจนหลังสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย จัดอีกเลย เออ คักไงครับพี่น้องเบิ่ง มันพันอยู่สิครับ เขาเพิ่นเดียวกันงาม หน้าดำเลยครับ ผมที่ทำครับ ของอ้ายครับ ตาดีแล้วครับ ปลดก่อนครับ ปลดก่อน สุดยอดเลยครับมื้อนี้ครับ ครับผมพี่น้องครับ หลังสุดท้าย กู้กัน บ่ถืกครับ เหลือคือเก่าเนี่ย บรรยากาศเช้าๆ ครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานอยู่เฮือนคือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ เมื่อยครับ มื้อนี้เมื่อย ใส่หลายมื้อ ใส่แต่เบ็ดนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวยอดว่าสิเมือ เพราะว่ามื้อเช้าหาเบ็ดบ่พ้อหลังหนึ่งนั่น นึกว่าผู้ใดเขายามไปกินแล้วนะครับผมนะ บ่าวยอดเลยกลับมาเบิ่งนะ เผื่อปลามันดิ้นครับผม หาบ่พ้อหลังนี้แหละครับผม อยู่ติดถนน สงสัยนะครับนะ บ่มีฮอยดึงปานใดนะ เบ็ดกู้มาเบิดแล้วครับว่า ครับ เบ็ดเบิ่งเสียหลังหนึ่งอยู่หม่องนี้ละ นี่ว่ามีฮอยน้อยๆ บ่พ้อ มื้อเช้าไปย่างมื้อในป่าเขาบ่เห็นครับพี่น้อง กลับมาอีกเทื่อนึงเลยว่า มาวนเบิ่งก่อนนะพี่น้อง เผื่อมันดิ้น ย่างมาเลาะๆ มานี่เลยลงป่าเขาเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง จังว่าได้มาพ้อเบิ่งพี่น้อง พี่ เบิ่ง เห็นแต่ไอ้เชือกเบ็ดพอดีครับ แต่บ่เห็นปลาเขาดึงครับ ปื๊ด ทีโต น้องเอ้ย บ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว ได้เพิ่มครับ ได้เพิ่ม ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ย ถอนเบ็ดสองหลังมื้อนี้พี่น้อง ฟุกอีกแล้ว ว่าแต่สิบ่ได้ครับนี่ มันบ่มีฮอยดึงปานใดพี่น้องเบิ่ง โอ้ <laughs> แต่บ่กลับมาหานี่บ่พ้อเลยพี่น้อง โอ้ จัดเพิ่มอีกตัวหนึ่งจนได้ครับพี่น้องครับ <laughs> ไปสรุปยอดอยู่เฮือนนะครับผมพี่น้องครับ เตรียมตัวเมือครับผม ครับ ฮอดเฮือนแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่งฮอดครับผม มื้อนี้ขนาดว่าบ่เอาของใหญ่ไปใส่นะครับมื้อนี้ ว่ามื้อคืน <laughs> เอาเบิ่งมื้อคืนครับผม ผลงานมื้อคืนนะ เบ็ด 60 หลังครับ ผลงานมื้อคืนครับ ผลงานมื้อคืนปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับผม อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องว่าสิเอาปลาเก่ามาใส่กับปลาใหม่ บ่แม่นนะครับผม พี่ ปลาเก่าอยู่นี่ องค์พี่ครับ ตัวตาย ตาย มาเบิ่งปลาใหม่เฮาครับผม นี่ตัวหนึ่งติดออกบ่ได้ครับผม นี่แหละครับผม เทเลยพี่น้อง โอ้ย บ่เท เทบ่ได้ครับ มีเหยื่อกะปูอยู่ครับผม จับเอาก็ได้ครับ นี่ครับ สองครับผม สาม สี่ โอ้ เช้านี้ใส่มาตรฐานห้าโตครับพี่น้อง เช้านี้ใส่มาตรฐานห้าโต นี่โต นี่อีกตัวหนึ่งครับผม น้อย ตายตัวหนึ่งครับ ตัวตาย โอ้ แต่ตัวตายสองตัวครับผม สรุปเช้านี้ครับผม สอง สี่ หก แปดโตพอดีครับพี่น้องครับ เช้านี้ได้แปดครับผม <laughs> เมื่อคืนตัวเดียวครับผม นี่ครับผม เหยื่อปูเหลือครับผม เอาไปใส่ใหม่ครับผม นี่แหละครับผม สรุปผลงานครับผม ตัวนี้ของมื้อวานครับผม พี่น้อง ตายตัวหนึ่งครับผม ขนาดเปลี่ยนน้ำเช้าแลงเลยครับนี่ ตายครับผม ต้องเปลี่ยนน้ำตลอดเลยครับผม ตัวนี้บ่ตลอดเลย เหงาแล้วพี่น้อง ออกมาไว้แผ่เกลือไว้ทอดครับผม ตัวนี้เหงาจับออกเลยครับ บ่เป็นตาหลอด น้ำมันสิตาย ได้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม บ่าวยอดอีสานบ้านเฮา หากินแบบบ้านๆ เฮาครับผม คลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหยัง รอชมนะครับเด้อ